สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Charm and Clover นะคะ ของค่ายแบทซอฟนะ เราคลิกเข้าเกมกันเลยนะคะ เรามาตั้งค่ากันก่อนนะ เบสสูงสุดของเกมนี้ก็อยู่ที่สองร้อยนะคะ ทุนของเรา หนึ่งพัน บาทนะ เรามาสปริงกันเลยนะคะ นี่บวกมาเจ็ดร้อยเลยค่ะทุกคน นี่ แป๊บเดียวนะ บวกมาแล้วกำไรมาแล้วค่ะสามร้อยทุกคน เราสปริงต่อเลยนะคะ เกมนี้ไม่ได้เล่นหลายวันนะทุกคน ไม่แน่ใจแล้วอะว่าได้โบนัสอะไรบ้างอะอุ๊ยนี่ได้โบนัสแล้ว free spin หรือเปล่า ลุ้นกันนะคะ ไม่ใช่ทุกคน เขาให้เลือกไหอะว่าจะได้อะไรอะขอเลือกอันนี้แล้วกัน จะได้อะไรทุกคน โอ้ยได้เงิน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่
มันยอดมาก
บวกมาสี่พันเลยทุกคน นี่แป๊บเดียวได้โบนัสนะคะ แล้วก็ให้ไปเลือกไหนะห้าไหนะ แล้วก็อยู่ที่เรานะว่าจะเลือกได้เท่าไหร่ นี่บวกมาแล้วค่ะสามพันเก้าแป๊บเดียวเอง หุย ได้ไปถอนแล้วอ่ะดูดิ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะคะ อยากเล่นเกมนะ ก็แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ